สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูมอสอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับก่อนที่ครูจะมาสอนนักเรียน คุณแม่นะครับ โทรบอกว่าไปซื้อมะเขือเทศให้คุณแม่หน่อย คุณครูก็ได้สงสัยครับ ว่าคุณแม่จะซื้อไปทำอะไร คุณครูก็เลยถามว่าแม่จะซื้อไปทำอะไรครับ คุณแม่ก็เลยบอกว่าอ๋อ วันพรุ่งนี้แม่จะทำข้าวผัดไปแจกคนแถวๆบ้าน คุณแม่ก็เลยต้องการที่จะซื้อมะเขือเทศ หลังจากที่คุณครูวางสายครับ คุณครูนี่รีบขับรถไปซื้อให้แม่เลยครับ พอครูไปถึงห้างสรรพสินค้านะครับ คุณครูก็เดินดูรอบๆเลยครับ เดินไปเดินมาก็เจอมะเขือเทศที่ต้องการแล้วนะครับ ราคามะเขือเทศนะครับอยู่ที่แพ็คละ สิบสาม บาท แต่วันนี้โชคดีมากเลยครับนักเรียน ราคาลดลงเหลือแพ็คละ หก บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์ คุณแม่ต้องการทั้งหมด สิบเจ็ด แพ็คครับนักเรียน เอ๊ะ ถ้าครูซื้อ หนึ่ง แพ็ค ครูก็ต้องจ่ายเงิน หก บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์ แต่ถ้าครูซื้อ สอง แพ็ค ครูก็ต้องจ่ายเงิน หก บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์ บวกด้วย หก บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์ เป็นเงิน สิบสาม บาท แต่ถ้าครูซื้อ สาม แพ็คล่ะครับนักเรียน ครูก็ต้องจ่ายเงิน หก บาท ห้าสิบ สตางค์ บวกด้วย หก บาท ห้าสิบ สตางค์ บวกด้วย หก บาท ห้าสิบ สตางค์ เอ๊ะ เป็นเงินเท่าไหร่กันนะ อืม อ๋อ เป็นเงิน สิบเก้า บาทกับอีก ห้าสิบ สตางค์ใช่ไหมครับนักเรียน แต่ถ้าครูซื้อทั้งหมด สิบเจ็ด แพ็คล่ะครับ นักเรียนคิดว่าครูจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทครับ เราจะนั่งบวกกันแบบนี้ สิบเจ็ด ครั้งไหวไหมครับนักเรียน มันก็ไม่ไหวเนาะ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในวันนี้คุณครูก็เลยจะชวนนักเรียนไปศึกษาการคูณทศนิยม หลังจากที่นักเรียนศึกษาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันคำนวณนะครับว่าครูมอสจะจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ นักเรียนทราบมาแล้วว่าการคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก มีวิธีการเช่นเดียวกับการคูณกันของจำนวนเต็มบวก แล้วใส่จุดทศนิยมให้ถูกตำแหน่ง นั่นก็คือถ้าตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มี A ตำแหน่ง และตัวคูณเป็นทศนิยมที่มี B ตำแหน่ง แล้วผลคูณจะเป็นทศนิยมที่มี A บวก B ตำแหน่ง ในการคูณกันของทศนิยมใดๆ เราจะมีหลักเกณฑ์ดังนี้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก ให้นักเรียนใช้วิธีเดียวกับการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก ซึ่งจะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก ยกตัวอย่างนะครับ จงหาผลคูณของ หนึ่งจุดเจ็ด คูณด้วย สองจุดห้า วิธีทำ นักเรียนก็นำ สิบเจ็ด ตั้งคูณด้วย ยี่สิบห้า ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการหาผลคูณที่ง่ายมากเลย คุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนลองกดพอสแล้วลองหาผลคูณก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนได้คำตอบกันหรือยังเอ่ยสิบเจ็ดคูณด้วยยี่สิบห้าผลคูณที่ได้มีค่าเท่ากับสี่ร้อยยี่สิบห้าเนาะแต่นักเรียนอย่าลืมนะครับในการคูณข้อนี้ตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มีหนึ่งตำแหน่งตัวคูณเป็นทศนิยมที่มีหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลคูณที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมที่มีสองตำแหน่งนั่นเองเนาะ ดังนั้นนะครับผลคูณของ หนึ่งจุดเจ็ด คูณด้วย สองจุดห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่จุดสองห้า นั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนลบด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบจะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกและมีค่าเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น ยกตัวอย่างนะครับจงหาผลคูณของลบ หนึ่งจุดศูนย์แปด คูณด้วยลบ สองจุดเจ็ด จากตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์การคูณรูปแบบหนึ่งเพียงแต่ไม่ได้เขียนเครื่องหมายการคูณแค่นั้นเองนะครับ วิธีทำนักเรียนก็ต้องไปพิจารณาหาค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนนะครับซึ่งเราก็จะพบว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ หนึ่งจุดศูนย์แปด เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์แปด และค่าสัมบูรณ์ของลบ สองจุดเจ็ด เท่ากับ สองจุดเจ็ด ในขั้นตอนนี้นักเรียนก็จะหาผลคูณของ หนึ่งจุดศูนย์แปด คูณด้วย สองจุดเจ็ด เราก็จะใช้หลักการในข้อที่ผ่านมามาช่วยในการคำนวณได้เลยนะครับนั่นก็คือนักเรียนจะต้องนำ หนึ่งร้อยแปด คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด ในขั้นตอนนี้นะครับเป็นการหาผลคูณที่ง่ายมากเลยคุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนลองกด pause แล้วลองหาผลคูณก่อนนะครับไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน ได้ผลคูณหรือยังครับ หนึ่งร้อยแปด คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด ผลคูณที่ได้มีค่าเท่ากับ สองพันเก้าร้อยสิบหก แต่นักเรียนอย่าลืมนะครับในข้อนี้ตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มีสองตำแหน่ง และตัวคูณเป็นทศนิยมที่มีหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลคูณที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมที่มีสามตำแหน่ง และจากหลักเกณฑ์การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนลบด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ จะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก เราก็สามารถสรุปได้ว่าผลคูณของลบ หนึ่งจุดศูนย์แปด คูณด้วยลบ สองจุดเจ็ด จะมีค่าเท่ากับ สองจุดเก้าหนึ่งหก นั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับการคูณระหว่างทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ จะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ และมีค่าสัมบูรณ์ของผลคูณเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้น ยกตัวอย่างนะครับจงหาผลคูณของ สามสิบจุดสอง คูณด้วยลบ หกจุดแปดหนึ่ง วิธีทำนักเรียนก็นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนมาคูณกันนะครับ ซึ่งเราก็จะพบว่าค่าสัมบูรณ์ของ สามสิบจุดสอง เท่ากับ สามสิบจุดสอง และค่าสัมบูรณ์ของลบ หกจุดแปดหนึ่ง เท่ากับ หกจุดแปดหนึ่ง ในขั้นตอนนี้นะครับนักเรียนก็ต้องหาผลคูณของ สามสิบจุดสอง คูณด้วย หกจุดแปดหนึ่ง จากหลักเกณฑ์ในข้อที่ผ่านมาเราก็จะนำ สามร้อยสอง คูณด้วย หกร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับเป็นการหาผลคูณที่ง่ายมากเลยคุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนลองกดพอดแล้วหาผลคูณกันดูกันก่อนครับไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนได้กันหรือเปล่าผลคูณของสามร้อยสองคูณด้วยหกร้อยแปดสิบเอ็ดมีค่าเท่ากับ สองแสนห้าพันหกร้อยหกสิบสอง ตรงกันไหมครับนักเรียนอ่าแต่นักเรียนอย่าลืมนะครับในข้อนี้นั้นเป็นการคูณกันของทศนิยมโดยที่ตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มีหนึ่งตำแหน่ง และตัวคูณเป็นทศนิยมที่มีสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนะครับผลคูณที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมที่มีสามตำแหน่งนั่นเองนะครับและจากหลักเกณฑ์การคูณระหว่างทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับทศนิยมที่เป็นจำนวนลบจะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ ดังนั้นนะครับผลคูณของ สามสิบจุดสอง คูณด้วยลบ หกจุดแปดหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับลบ สองร้อยห้าจุดหกหกสอง นั่นเองนะครับ แบบฝึกหัดลองทำดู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 ครูทำเฮ้ยไม่ใช่นะครับนักเรียนต้องลองทำเองก่อนนะครับให้นักเรียนหาผลคูณของทั้งสามข้อนี้เนาะระหว่างที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนกดพอดแล้วลองทำแบบฝึกหัดก่อนนะครับหลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วให้นักเรียนกดเพย์เดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบกันนะครับแต่นักเรียนสัญญากับครูก่อนนะว่าจะไม่แอบดูคำตอบของครูนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยเนาะ ข้อที่หนึ่งนะครับผลคูณของลบ ศูนย์จุดสามห้า คูณด้วยลบ หนึ่งจุดสาม ในข้อนี้เป็นการคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนลบด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ ดังนั้นนะครับผลคูณที่ได้จะเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกอ่า วิธีทำนักเรียนก็นำสามสิบห้าคูณด้วยสิบสาม ผลคูณที่ได้มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบห้า แต่นักเรียนอย่าลืมนะครับในข้อนี้ตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มีสองตำแหน่ง และตัวคูณเป็นทศนิยมที่มีหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นนะครับผลคูณที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมที่มีสามตำแหน่ง ดังนั้นนะครับผลคูณของลบ ศูนย์จุดสามห้า คูณด้วยลบ หนึ่งจุดสาม ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้าห้า นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองผลคูณของ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า คูณด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ในข้อนี้นะครับเป็นการคูณกันระหว่างทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับทศนิยมที่เป็นจำนวนลบเพราะฉะนั้นนะครับผลคูณที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ วิธีทำนักเรียนก็นำเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คูณด้วยสองซึ่งผลคูณที่ได้มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ แต่นักเรียนอย่าลืมนะครับในข้อนี้ตัวตั้งเป็นทศนิยมที่มีหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยมที่มีสามตำแหน่งเพราะฉะนั้นนะครับผลคูณที่ได้ก็จะเป็นทศนิยมที่มีสี่ตำแหน่ง ดังนั้นนะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า คูณด้วยลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ก็จะมีค่าเท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับ เรามาดูคำตอบกันต่อเลยนะครับข้อที่สามผลคูณของลบ หนึ่งจุดสอง คูณด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยลบหนึ่ง จากตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์การคูณรูปแบบหนึ่งเพียงแต่ไม่ได้เขียนเครื่องหมายคูณเท่านั้นเองวิธีทำนะครับคุณครูก็เลยจะเขียนเครื่องหมายคูณขึ้นมาก่อนเนาะจากหลักการเราก็จะคูณจากทางซ้ายไปทางขวาเพราะฉะนั้นครับคุณครูก็เริ่มต้นจากการคูณลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณด้วยหนึ่งร้อยผลคูณที่ได้มีค่าเท่ากับลบหนึ่งร้อยสองหลังจากนั้นคุณครูก็นำลบหนึ่งร้อยสองไปคูณด้วยลบหนึ่ง ผลคูณที่ได้มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสอง ดังนั้นนะครับผลคูณของลบ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยลบหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสองนั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาการคูณทศนิยมมาแล้วเดี๋ยวนักเรียนมาช่วยคุณครูคำนวณหน่อยนะครับ ถ้าครูมอสซื้อสิบเจ็ดแพ็คครูมอสจะต้องจ่ายเงินเท่ากับสิบเจ็ดคูณด้วย หกจุดห้าศูนย์ ผลคูณที่ได้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบจุดห้าศูนย์ ดังนั้นนะครับครูมอสจะต้องจ่ายเงินทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบ บาทกับอีกห้าสิบสตางค์นั่นเองนะครับ สรุปการคูณทศนิยมนะครับ การคูณทศนิยมใดๆก็จะมีหลักเกณฑ์ดังนี้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งการคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก ให้นักเรียนใช้วิธีเดียวกับการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกซึ่งจะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกดังตัวอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองการคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนลบด้วยทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ จะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวก และมีค่าเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้นดังตัวอย่างนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับข้อที่สามการคูณกันระหว่างทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับทศนิยมที่เป็นจำนวนลบ จะได้ผลคูณเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนลบและมีค่าสัมบูรณ์ของผลคูณเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนนั้นดังตัวอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนก็ได้ศึกษาการคูณทศนิยมมาแล้วเนาะถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจหรือตามไม่ทันนะครับนักเรียนสามารถย้อนกลับไปทบทวนได้ตลอดเลยนะครับในครั้งถัดไปเราก็จะศึกษาสมบัติการคูณทศนิยมไว้เจอกันใหม่ครั้งถัดไปสวัสดีนะครับ